สไตล์บุ๋มบุ๋มสวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องสไตล์บุ๋มบุ๋มสไตล์บ้านๆนะคะ วันนี้พามาชมสระตัวอย่างนะคะ ของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ เป็น แหล่งเก็บน้ำนะคะ แหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานนะคะ ขนาด 1,260 ลูกบาศก์เมตรนะคะ สระนี้เพิ่งจะขุดนะคะ ก็มาเจอพอดีเลยค่ะ เก็บภาพมาให้ทุกคนชมนะคะ เป็นตัวอย่างในการขุด สระน้ำนะคะ เก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ในหน้าแล้งนะคะ น้ำก็มีแล้วนะคะในสระ ขอบสระก็กว้างอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการ support นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ